มาตรการใหม่เพื่อคนลงเราไม่ทิ้งกันไม่ได้ รัฐให้กู้ หนึ่งหมื่น บาท ดอกแค่ สิบ บาท ผ่อนยาว สอง ปี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ธนาคารออมสินเปิดมาตรการช่วยเหลือคนผิดหวังจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ปล่อยกู้ให้อาชีพอิสระ หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ยแค่ สิบ บาท ผ่อนกันนานๆ สอง ปี แบบนี้ร้องว้าวเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คนแห่ลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาทจากรัฐบาลกันอย่างท่วมท้นเลยนะคะ ซึ่งต้องรอดูต่อไปว่าผลการลงทะเบียนนั้นจะได้รับเงินกันกี่คนนะคะ อย่างไรก็ตามหากใครผิดหวังจากโครงการ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะ เพราะธนาคารออมสินได้เปิดโอกาสสำหรับคนที่พลาดหวังครั้งนี้กันแล้ว โดยผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระสามารถกู้เงินได้ หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ยเพียง สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนรายละเอียดของโครงการนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วงเงินกู้ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ผ่อนนานแค่ไหนนะคะ วงเงินกู้สูงสุด หนึ่งหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ผ่อนชำระคืนสูงสุด สอง ปี ปลอดชำระเงินงวด หก งวดแรกนะคะ คุณสมบัติของผู้กู้ก็คือ หนึ่ง อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีสัญชาติไทย สอง ประกอบอาชีพอิสระ รายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อเดือน และได้รับผลกระทบจากโคโรนาไวรัส เช่น พ่อค้าแม่ค้า คนขับรถแท็กซี่ มัคคุเทศก์เป็นต้นนะคะ สาม มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอน สามารถติดต่อได้ สี่ เมื่อเอาอายุของผู้กู้กับระยะเวลาชำระคืนรวมกันจะต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีนะคะ ระยะเวลาและสถานที่การลงทะเบียน ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ไม่ต้องมาที่สาขาของธนาคารนะคะ กรอกข้อมูลใบสมัครออนไลน์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันสิ้นสุดโครงการก็คือวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ขั้นตอนการลงทะเบียนก็คือ หนึ่ง เข้าเว็บไซต์ จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และกดปุ่มลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือลูกค้า แล้วก็คลิกนะคะ สอง เลือกเงินกู้ หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ต่อเดือน ระยะเวลา ยี่สิบสี่ งวด เริ่มชำระงวดแรกในเดือนที่ เจ็ด นะคะ สาม กรอกข้อมูลส่วนตัว เช่นเลขที่บัตรประชาชน ชื่อ นามสกุล หมายเลขโทรศัพท์ อาชีพ รายได้ ผลกระทบ และเลขที่บัญชีธนาคารออมสิน สี่ จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนลูกค้าที่ได้รับอนุมัติวงเงิน และติดต่อกลับภายใน ห้า วัน ถ้าไม่ได้รับการติดต่อหมายถึงว่าไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ ห้า ลูกค้าได้รับเงินเข้าบัญชีธนาคารค่ะ ส่วนคนที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก็สามารถติดต่อประกันสังคม ขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานแบบสุดวิสัย เพื่อรับเงินเยียวยาต่อไปได้ค่ะ